ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นวัตถุมงคลนะครับหรือว่าเป็น มีดหมอนะครับนะของหลวงพ่อเดิมนะครับนะวัดหนองโพของเรานะ ก็วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมได้มีโอกาสนะครับเข้ามานั่งทักทายนะครับนะ เข้ามานั่งพูดคุยนะครับนะกับแฟนคลับทุกๆท่าน และก่อนอื่นผมก็ต้องกราบนะครับนะขอบพระคุณนะครับนะหรือว่ายินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะเข้าสู่การเยี่ยมชมนะครับเครื่องรางอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ต้องบอกว่ากราบขอบพระคุณนะครับมากๆนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับหากท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่ๆ หรือจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับนะ ก็เมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่านะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ผมได้อัปโหลดนะ ได้ อัปโหลดขึ้นไปนะครับนะหากท่านดูแล้วนะครับเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษานะครับเยี่ยมชมนะ หรือว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะครับนะ ต้อง กราบขอบพระคุณนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะ เอาละนะครับวันนี้ก็จะใช้เวลานะครับประมาณสัก10กว่านาทีนะครับนะในการทำคลิปนี้นะ ก็ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับจะเป็นมีดสลิกาจิ๋วนะครับนะด้ามตัดนะที่สำคัญเป็นสลิกาด้ามตัด สามกษัตริย์นะครับนะมีดสามกษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินมีทองนะ ส่วนเล่มไหนที่มีนาคกับมีเงินอันนั้นเขาเรียกเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับนะถ้ามี เล่มไหนที่มีทองเข้ามาเกี่ยวข้องอันนั้นก็ถือว่าเป็นมีดสามกษัตริย์นะครับนะที่วางไว้อยู่บน ตักนะครับของหลวงพ่อเดิมนะในขณะนี้นะครับแล้วก็อีกเล่มหนึ่งนะครับเป็น มีดพกพานะครับนะเป็นมีดขนาดพกพานะด้ามไม้แกะลายพ่อปู่ฤาษีนะ ส่วนอีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้แต่เป็นด้ามไม้ฝักไม้จำปีนะ ก็จะขออนุญาตนะครับเอามาให้ท่านได้รับชมก็คือวันนี้นะส่วนที่วางก็ตรงนี้จะเป็น background ให้ท่าน ได้รับชมไปด้วยนะครับนะเอาล่ะครับวันนี้ก็จะ ใช้เวลานะครับนะสั้นๆนะครับนะก็จะไม่นานนะ ในการทำคลิปนี้นะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตก็คือจะหยิบนะครับนะมีดเล่มนี้นะ มีดเล่มนี้เป็นมีดด้ามไม้นะครับนะก็คือฝักไม้นะ เป็นมีดขนาดพกพานะครับนะ เฉพาะใบมีความยาวอยู่ที่5นิ้วนะครับนะรวมด้ามฝักก็อยู่ที่9นิ้วเป๊ะพอดีเลยนะ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะครับที่สำคัญนั้น เป็นมีดนะครับเขาเรียกว่า จักรนารายณ์นะ แล้วก็จักรนารายณ์ด้ามจำปีนะครับนะ เฉพาะใบนะครับเฉพาะใบอยู่ที่5นิ้วรวมด้ามฝัก9นิ้วนะครับนะ จะมาให้ท่านได้รับชมก็คือวันนี้นะครับนะ ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของภายในก็มาไล่ดูในส่วนของภายนอกนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนะ จะซูมให้ท่านได้เห็นแบบนะครับเขาเรียกว่าความเป็นธรรมชาตินะครับความเก่านะ อ่านความเก่านะครับนะถ้ามียุคต้นหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็จะมีอายุก็90เป็น100ปีนะ90ถึง100กว่าปีนะครับนะ นี่ก็นะครับไม้ ก็เรียกว่าแห้งนะครับจนไม่รู้จะแห้งยังไงนะ แตกนะครับนะก็ มาแบบไหนอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับนะก็จะรักษาสภาพเดิมๆเอาไว้นะจะไม่ได้ไป เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ ก็จะ ให้ท่านดูความเดิมๆนะครับนะความเก่าแล้วก็ความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความเป็นจริงนะประมาณนี้นะครับหวายก็ ที่ว่าเหนียวนะครับนะก็เกือบจะผุนะ ที่ว่าหวายเนี่ยที่ว่าเหนียวนะครับก็ดูแล้วเกือบจะผุนะ ก็ ต้องใช้น้ำมันนะครับก็คือชโลมเอาไว้นะครับเพื่อรักษานะ ความเก่านะครับนะ เอาไว้นะครับให้คงนานที่สุดว่ากันง่ายนะ เป็นด้ามจำปีนะครับส่วนด้ามก็จะมีรอยลั่นนะ อยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องปกตินะครับนะ เพราะว่าของได้ผ่านการเวลามาค่อนข้างยาวนานนะ นะครับมีเล่มนี้ก็อายุเรียกว่าเป็นร้อยปีนะครับนะเอาล่ะพอเราดูในส่วนของภายนอกนะครับนะก็ถือว่า องค์ประกอบนะครับนะทั้งหมดครบถ้วนนะครบถ้วนนะครับผมก็จะปลดล็อกนะครับนะ แล้วก็จะดึงเขาเรียกว่านะครับก็คือ มีดเล่มนี้นะครับนะออกมาให้ท่านได้ชมนะ นี่นะครับจะแน่นหน่อยนะครับนะก็คือฝักจะ แน่นนิดหนึ่งนะครับนะจะแน่นนิดหนึ่งเดี๋ยวก็นี่นะก็ นี่นะครับเป็นมีดที่นะเป็นจักรนารายณ์นะครับเป็นจักรนารายณ์นะ นะครับมีดแบบนี้นะครับเป็นมีดที่ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้กันนะ จะดูแลรักษามาเป็นค่อนข้างเป็นอย่างดีนะครับนะแต่ส่วนใหญ่ก็ ฝักนะครับนะเวลาเขาขับรถนะ เขาจะวางนะครับนะไว้หน้ารถนะครับนะหน้ารถก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับนะร้อนนะ ร้อนมากนะครับนะก็ ทำให้หวายอะไรต่างๆพวกนี้ก็ เขาเรียกว่า เกือบจะผุนะครับเกือบจะผุนี่ต้องบอกอย่างนี้นะ นี่นะครับนะเป็นมีดจักรนารายณ์นะครับนะมีดจักรนารายณ์นี่ได้รวบรวมนะครับอาวุธเทพทั้ง5เอาไว้นะ อยู่ในมีดเล่มเดียวนะครับอยู่ในมีดเล่มเดียวนะ พูดง่ายก็คือเป็นที่เราอาราธนานะครับนะ ใช้บทคำว่าสักกัสสะวัชิราวุธังเวสสุวรรณสะ คัทธาวุธังยามานัสสะนายานาวุธังอารวกัสสะทุสาวุธังนารายสะจักกราวุธัง ปัญจอาวุธานังเอเตสังอนุภาเวนะปัญจอาวุธาภคภคาวิจุนังวิจุนาโรมังมาเมนะพุทธสันติคัจฉาอมุมหิโอกาเสติทาหินะ อยู่ในมีดเล่มนี้เลยนะครับอยู่ในมีดเล่มนี้เลยนะ เป็นพระคาถาเขาเรียกว่า อาวุธทั้ง5นะครับนะ ก็คืออยู่ในมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยที่เราใช้คำอาราธนานะ นะครับก่อนใช้มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะก็อย่าลืมกล่าวคำอาราธนาทุกๆครั้งไปนะ เป็นบทสั้นๆนะครับบทสั้นๆถ้าเกิดว่าเราเดินทางนะครับด้วยความเร่งรีบนะก็ ใช้บทพระพุทธังรักษาพระธรรมังรักษาพระสังฆังรักษาศัตรูมาบีทาวินาศสันตินะครับนะบทนี้บทเดียวก็ได้นะครับก็ได้นะ แต่ถ้าเวลาเราเดินทางนะครับนะเวลาเราขึ้นรถไปแล้วเนี่ยจะ กล่าวนะครับนะในขณะที่เราขับรถก็ได้นะ โดยเฉพาะตัวผมเองเวลาผมเดินทางไปไหนนะครับนะ ผมก็จะ เขาเรียกว่ากล่าวนะครับนะ ในขณะที่ขับรถอยู่นะครับนะผมก็กล่าวของผมไป ทุกครั้งไปนะครับทุกครั้งไปนะ ก็เรียนท่านเอาไว้อย่างนี้นะครับนะนี่นะครับก็เป็น ลองพิจารณาดูนะครับนะมีแต่เล่มนั้นผมจะไม่ได้บอกว่าเก่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะจะบอกนะครับยุคไว้นะครับนะแล้วก็จะบอกเป็น พระเกจิเอาไว้นะครับนะมีดเล่มนี้เป็นมีดจักรนารายณ์นะครับยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ เป็นศิลปะนะครับบ้านๆนะก็ การดูนะครับลงอักขระอะไรต่างๆก็จะบ่งบอกการตอกด้วยมือทั้งหมดนะ ท่านจะเห็นได้ว่านะครับนะก็คือไม่ใช่ เครื่องทำว่ากันง่ายนะเป็นใช้มือทำนะครับนะ อักขระทุกตัวนะครับนะจะใช้เป็นมือทำนะสังเกตดูการตอกนะครับนะก็จะมีปิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะ อาจจะไม่ตรงเป๊ะเลยทีเดียวนะครับนะ อันนี้ก็ ให้ท่านได้ดูนะครับนะเขาเรียกว่า ธรรมชาตินะครับก็จะปรากฏนะให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้รู้นะครับนะ ให้ท่านได้ศึกษานะครับนะ ที่สำคัญเป็นมีดผู้หลักผู้ใหญ่นะครับใช้กันนะ จะได้เขาเรียกว่า ดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ เอาล่ะนะครับก็มาดูในส่วนของกันนะครับกันนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น ทองเหลืองนะครับนะเป็นทองเหลืองนะผสมกับเงินนะ กันถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เรียกว่าสำคัญมากๆก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารต่างๆเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีหรือจะเป็นแผ่นตะกรุดนะ หรือจะเป็นผงนะครับนะวิเศษต้องเรียกว่าผงพิเศษนะครับแต่ภาษา เซียนนะครับจะเรียกว่าผงอาติเจนะก็คือถูกบรรจุเอาไว้ในข้างในนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะเปลี่ยนด้วยข้างนะครับตามที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะ นะครับนะจะมีรอยเขาเรียกว่าน้ำมันนะครับที่ถูกฉโลมเอาไว้นะ นะครับนี่ก็ในส่วนของกันนะทีนี้เราก็มาไล่ดูในส่วนของด้ามนะครับนะอีกครั้งหนึ่งนะ ด้ามก็ถือว่านะครับก็เป็นไม้ที่นะครับนะเป็นไม้ชิ้นเดียวกันนะครับกับฝักนะ ดูคนสมัยก่อนจะนิยมใช้พวกเป็นไม้ต้นมะขามนะครับนะตายยืนต้นมั่งหรือจะเป็นไม้คูนนะ หรือไม่ก็จะเป็นไม้ที่ถูกเขาเรียกว่าฟ้าผ่านะครับนะ เขาเรียกว่าต้นไม้ที่ถูกฟ้าผ่าเนี่ยก็เรียกว่าฟ้าดินท่านมา เขาเรียกว่า มาประจุนะครับนะ ฟ้าดินลงมานะครับนะก็คือนะ นะครับนะก็ เดี๋ยวฝักหล่นนะครับนะฝักหล่นนะนี่ก็ นะครับให้ท่านได้ดูนะครับเป็นอย่างนี้นะ นะครับนะ ก็เป็น ด้ามที่มีความเป็นธรรมชาติมีความงดงามนะครับที่สำคัญนะจากนารายณ์เนี่ยก็จะไม่ค่อยได้เจอนะครับถือว่าเป็น อีกมิติหนึ่งนะครับนะเป็นด้ามจำปีเนี่ยเรียกว่าหายากนะ ส่วนใหญ่จากนารายณ์จะเป็นด้ามตัดนะครับนะจะเป็นด้ามตัดแต่สำหรับมีดเล่มนี้ก็จะเป็นด้ามจำปีนะครับจะมีรอยลั่นนะ นิดหนึ่งนะครับเรียกว่ามองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับนะเต็มไปด้วยความเข้มขลังนี่นะ ดอกจำปีนะเป็นด้ามจำปีนะครับนะ เป็นหัวจรวดเลยนะครับเป็นหัวจรวดเลยนะก็ มีความแข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวนะครับนะอย่างนี้นะ อันนี้ก็เอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้รับชมนะครับนะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ12กับ29วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าหรือจะเป็นท่านใหม่ๆก็ดีนะครับหากท่านชมแล้วนะครับนะเมื่อท่าน เห็นว่านะครับนะเป็นประโยชน์ต่อ การเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะครับนะถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันหรือว่า โดยพอท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากชมแล้วนะครับเมื่อท่านติดตรงไหน แล้วก็ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็ อย่าไปเก็บปัญหานะครับอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้เพียงคนเดียวนะครับก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496นะเบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ